ใช่ครับทำ
ดูถ้ำถ้ำดอกบัว
ทำ ทำดอกบัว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 
มีดอกบัวไหม
อะไร อะไร
กราบพระกราบพระไหว้พระ
อยู่บน
ไป
ตรงไหนเจ
ตรงน่ะนั่นน่ะ
นู่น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 
ตรงขาวๆนะ
นู่นนู่นนู่น
มีเยอะเหรอ
มันก็มี ว่าเอาตรงนี้
เออนี่ไปตรงนี้กราบตรงนี้เออนี่แหละนี่แหละ ตรงนี้แหละเออ
ตามเลย
อ่ะ กราบ
ตาม เฮ้ย
กราบสามครั้ง อ๋อสาธุ
ล้มเลยแล้วมันล้มเหลือ
ไป
ฮะ ตา อะไรของแก ว้าว ตา ไปด้วย
ช่องบันทึกทำดีถ่ายทอดสดจนแบตเบิดละ เซียมซี
ป้าไหนมาดูหน่อยดิมันคืออะไร
เซียมซีหยอดเหรียญ มันหมุนแล้วก็ เอามาดู
อะไร
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
นี่ดูตามเลขนี่
อภิวาทนาสี
ให้มาอ่าน
ริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ยี่สิบ นี่
ยี่สิบ
ได้ยี่สิบนับถือไม่ซื่อตรง
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
แม้นมั่นคงสมอารมณ์บ้างระวัง
อภิวาทนาสี ริส นิจจังวุธาปจายโน
ตัวให้ดีในที่ทาง ด้วยเราว่างคนซึ้งจะพึ่งพา
จัตตารโอธัมมา
แม่เล็ก
วัฏันติอายุวันโน
ขอ ใครขอได้ใบนี้เป็นที่เคาะ
ขังพลัง
ยก
ต้องสระ สิบ
ของแม่หมายเลขเก้า
เก้า
อ่า อ่านเลย
อ่านไหม
ใบนี้
อ่าแล้วมันไปเล่นต่อสู้ตรงนู้น
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร
เก้าเล่าชัดตัว
ตัว
มัจฉา
ชัดตัวมัจฉาจะกลายเป็น
อภิวาทนาสีริ
จะกลายเป็น
มังกรเหมือนก่อนมา
สนิจจังวุธาปจายโน
มังกรก่อนมา คิดไปหาลาภผล
จัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุ
ด้วยกลไก
แปดอยู่ไหน
วันโน
ทิศ
ออกออกเลย
สุขังพลัง
ทักษิณทิศประจิม ดิมวิ
แล้วเราไปต่อสู้
สวัสดีครับ
พญานาคกันเลย มันปลูกเลี้ยวเยอะมากเลย เอาไปพ่อนั่น
ลืมถอดรองเท้า
ตาไปต่อสู้กันไปต่อสู้พญานาคกัน ต่อสู้มัน ไป ไปต่อสู้มันใหญ่ใหญ่เอ้ย
อันนี้เจ็ดเสียน
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ถ่ายเลย
ที่เป็น โอ้โหมันจะต่อสู้มันได้เนี่ยมันใหญ่